D-Max สี่ประตู hi-lander สองพันสิบเอ็ด ตัวท็อปเครื่อง สามพัน วี จี เอส Turbo มีจมูกนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องเดียวกันกับ มิว เซเว่น นะครับ แล้วก็ fitment เป็นแบบยีราฟแคะก็คือโหลดหน้าสองนะครับ หลังสี่นิ้วนะครับ ท้ายจะย้อยนิดนึง เป็นแฟชั่นนิยมนะครับ เหมาะสำหรับคนชอบรถแต่งนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เดิมๆนะครับ ใส่ท่อนะครับ แล้วก็ย้ำนะฮะมีเล่มพร้อมโอนนะครับ สวย คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ จับต้องได้นะครับ จับต้องได้เลย ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ อนุญาตให้ทุกท่านพาช่างมาดูได้ แล้วก็ลองขับได้นะครับ สังเกตที่ป้ายก่อนนะฮะ จุดที่ชอบถ่ายป้ายเพราะว่ามันเป็นจุดที่ต้องเจอเจอปะทะก่อนไงนะฮะป้ายไม่ยับ สามหกเก้าเจ็ด นะครับ ก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆบ้างนะรถเก่าแต่ว่าดูรวมคันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับ เครื่องดี เดินทางไกลได้สบายเลยนะครับ แม็กที สามเจ็ดขอสิบแปด ผิวพรรณดีนะครับ สีดำนะครับ เลขไมล์สองแสนกว่านะฮะภายในเป็นเบาะหนัง ด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับ อันนี้เช็คต้นเช็คอะไรให้แล้วทำคาสปาถอดเบาะถอดพรมซักให้หมดเลยนะครับ ไม่ได้ล้างแล้วฟอกนะ คือถอดออกมาซักแบบดีๆเลยนะครับ ร้านผมชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ด อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ ทำให้ดีๆเลย ช่องทางติดต่อกดที่รูปโปรไฟล์ด้านขวาที่ผมปักลูกศรสีแดงไว้ได้เลยนะครับ มีช่องทางแชทด่วนอยู่นะครับ ใต้ช่องทางแชทใต้ลิงก์ต่างๆ ก็จะมีคำว่าที่อยู่กดแล้วจะเป็นแผนที่นำทางมาที่ร้าน ช่องทางติดต่อด่วนนะฮะ กดได้เลย active ทุกตัวนะครับ แต่บางครั้งมันพูดไม่ได้ เบาะนี้ถ่ายใกล้ๆนะฮะ สะอาด สะอาดเลยนะครับ ผมทำให้ดีๆเลย จอไม่ติดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจอ Android ใหม่ ซึ่งที่เห็นเป็นฝ้าๆอย่างเงี้ย คือมันเป็นพลาสติกคลุมหน้าจอที่ผมยังไม่ได้แกะ เอาไว้เดี๋ยวเป็นเจ้าของแล้วค่อยแกะออกนะครับ อยากให้รู้ว่าใส่ของใหม่ให้จริงๆนะครับ เครื่องสเปค หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ นี่เลย สวยนะครับ สวยมาก ถ้าเครื่อง สองพันห้าร้อย จะอยู่แค่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า ถ้าตัว สามพัน จะอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เวลาวิ่งทางไกล สามพัน จะได้เปรียบรอบต่ำกว่า ก็จะ safe กว่าครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูครับ สักครู่นะครับ ฝาหน้าเดิมจะมีสติ๊กเกอร์จากโรงงานเกี่ยวกับข้อมูลการบำรุงรักษานะฮะและคำเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็ก็จะมีบอกด้วยระยะห่างของลิ้น ไอ ดี ต่างๆนะฮะเครื่องเย็น หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร เวลาตั้งวาล์วอะไรพวกเนี้ยนะครับ ฝาหน้าฝาหน้าอ่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดตั้งมานะครับ เจ้าของเดิมถอดออกนะครับ เป็นอินเตอร์คูลเลอร์ระบาย ไอ ดี ก่อนเข้าเครื่องเพื่อให้รถมันแรงขึ้นนะครับ จากโรงงานนะ เพจเดิมครับ เพจเดิมปี สิบเอ็ด แท้ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ฝาหม้อน้ำจะพิเศษหน่อยคือมี หน่วยวัดแรงดันด้วยนะครับ ตรงนี้ครับข้อดีนะครับ แล้วก็ที่เป็นจุดต่างๆ จะเป็นเรียกว่าช็อค คิว ซี marking จากโรงงานซึ่งเป็น คิว ซี แผนก คิว ซี เขาตรวจมานั่นคืออะไหล่เดิม นะครับ รถสวยแล้วก็ลองขับได้ป้ายไม่ยับนะทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ ออกแนวซิ่งแหละนะครับ ไฟลูกแก้วคือตัวท็อปนะฮะโปรเจคเตอร์ ส่องไกลกว่าสว่างกว่า แล้วก็ไม่รบกวนสายตา ผู้ร่วมทาง ร้านผมชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็มาได้มาลองขับ นะครับพาช่างมาตรวจได้ นะราคานี้สองหนึ่งเก้าถ้าไม่ต่อนะครับ ราคาเต็มนะสองหนึ่งเก้านี่ก็ โอนให้ต่อภาษีให้นะครับคันนี้สวยๆเลย นะครับเล่มมาแล้วนะฮะ การันตีการโอนให้หากโอนไม่ผ่านยินดีซื้อคืนเต็มจำนวน นะครับที่นี่เปิดมา สิบเอ็ด ปีแล้วครับ ก็ส่งมอบไปหลายพันคันแล้วฮะเฉพาะในช่อง TikTok ก็มี สามพันหนึ่งร้อย กว่าคลิปแล้วนะครับ ที่ร้านต่างจังหวัดส่งได้ นะครับขอบคุณผู้ติดตาม สี่หมื่น กว่านะครับ ลูกค้าบางท่านเพิ่งกลับจากต่างประเทศก็มาเป็นเจ้าของได้ นะครับมีเล่มพร้อมโอน เวลามาก็เดี๋ยวพาตรวจเลขเครื่องเลขตัวถังให้ถูกต้องชัดเจนที่นี่ทำถูกต้องตาม กฎทุกอย่างเลยนะครับ ก็ชอบถูกใจก็อยากให้ได้ไป นะครับคันนี้จอดไม่นานนะ d-max สี่ประตูนะครับ จอดไม่นาน ส่วนใหญ่จะเจอ สองพันห้าร้อย สามพัน นี่หายาก หายากหน่อย แล้วแต่คนชอบ นะสำหรับคนชอบแรงๆ วิ่งทางไกลยาวๆเนี่ยเน้น สามพัน ดีกว่า นะครับ ไม่ต้องแบก body ไง นะครับ ก็เรียนเชิญนะฮะต้องติดต่อแจ้งแล้วนะฮะรูปโปรไฟล์นะครับ รีบมานะครับ มีเล่มพร้อมโอนเลยนะครับ ราคาเต็มนะฮะต่อให้ต่อภาษีให้โอนให้ครับ ราคาเต็มนะครับ